ในดินแดนจีนโบราณ มีเทพองค์หนึ่งที่ผู้คนยกย่องให้เป็นบุ๋นไฉ่สิ่งเอี้ย หลี่กุยจู่ ผู้ประทานโชคลาภและความสุขแก่ผู้ที่ซื่อสัตย์สุจริต ครั้งหนึ่ง ท่านเคยเป็นนายอำเภอผู้ซื่อสัตย์รักประชาชนยิ่งกว่าตัวเอง ไม่เคยใช้ตำแหน่งเพื่อประโยชน์ส่วนตน เมื่อเกิดอุทกภัยใหญ่ ชาวบ้านเดือดร้อน หลี่กุยจู่ไม่ลังเลที่จะลงพื้นที่ช่วยเหลือเอง แบกของลุยน้ำเพื่อให้ทุกคนรอดพ้นภัย แม้ปีศาจจิ้งจอกก่อความเดือดร้อน ท่านก็หยิบกระบี่ออกปราบด้วยความกล้าหาญเพื่อปกป้องผู้คนในแผ่นดิน คุณธรรมของท่านสร้างความศรัทธาลึกซึ้งในหัวใจชาวบ้าน ทุกคนต่างก้มกราบสรรเสริญดุจบิดาผู้คุ้มครอง เมื่อท่านสิ้นชีวิต ความอาลัยกลายเป็นแรงศรัทธา ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจกัน สร้างศาลเจ้าเพื่อสืบคุณความดี ไม่นานต่อมา จักรพรรดิถังมิงจง ทรงสุบินเห็นชายชราแห่งเมืองชูโจว ชายผู้นั้นคือหลี่กุยจู่ ผู้มาปรากฏในฝันเพื่อขอปกปักรักษาแผ่นดิน จักรพรรดิทรงโปรดสถาปนาท่านเป็นเสินจุนเจิงฝูเซียงกง เทพเจ้าผู้เพิ่มพูนความสุขและความมั่งคั่ง ต่อมากุบไลข่านแห่งราชวงศ์หยวนก็ทรงยกย่องท่าน ประทานนามว่าฝูซ่านผิงซือกง ตอกย้ำเกียรติยศในฐานะเทพแห่งโชคลาภ ทรัพย์ที่ท่านประทานมิใช่ลาภลอย แต่คือทรัพย์สุจริตที่เกิดจากความเพียร ความขยัน และคุณธรรมของผู้แสวงหา บนสวรรค์ท่านนั่งกลางบัลลังก์จักรพรรดิทอง ดำรงฐานะเป็นหัวหน้าแห่งเทพเจ้าโชคลาภทั้งปวง จนถึงปัจจุบัน ศาลเจ้าหลี่กุยจู่ยังคงเต็มไปด้วยผู้คนที่ศรัทธา จุดธูปขอพรให้ชีวิตเจริญรุ่งเรือง ศรัทธาในท่านไม่เคยสิ้นสุด